ชุมพลหน่อย
พรกะ
เรา
ปอนกระเอ้ย สำเร็จ
เอบังหูตุดีและบันนี้ก็หักบ่เป็นบันนี้ เป็นวันที่สี่วันวิเศษเหตุมาผีเก่าขอข้ามลงพ้นไปเลี้ยว ปีใหม่เกี่ยวผันยามบันก็มาจุมาจอดมาหลอดมาถึง มาถึงเจ้าทั้งหลายก็บรรละเสียยังเหตุอดีตประเพณี ก็ได้ตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังวัตถุมุผาราชาข้าวตอกดอกไม้น้ำเตียนทั้งหลาย เอามาถวายเป็นตานนี่ตัวแม่อุ้ยนี่ก็ว่าเพื่อจะมาขอขมาลาโทษ แม่อุ้ยก็จะโปรดอโหสิกรรมแม่นมาเจ้าทั้งหลายได้กระทำเป็นทางดีทางชอบ ก็ขอจงประกอบมโนปฏิทาขอหือมีอายุตีคายืนยิ่ง โรคภัยทุกสิ่งนี้ไกลขอหือมีบรรณะใจชุดชื่น เป็นที่ฮักและพอใจที่คนอื่นเขาหันขอหือมีความสุขสันต์ ทุกคำเจ้ากาภิกาชุกเตจะภิกาสุขพร่ำพร้อมบริบูรณ์ ขอฮือมีกำลังอุนุนเต็มแทงอย่าฮือเหี่ยวแห้งจุประการ ขอชมดังกำปอนบานเก่าไว้ขอชมดังนึกได้แต่ดีนี้ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกมินัสสันตุมนุเตภวัตันตลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาชะนะทินิจัง พุทธาปัจจาอิโนจัตตาโลธรรมาวตันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
ได้หมด